โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ถึงคิวใครแล้วล่ะวันนี้ หมวดต่อสู้อิสระ และก็ Survival แบบคนเดียว คนเดียวคนเดียว เราก็จะไปหมวดยาก ไม่ใช่หมวดยากเลยหมวดระเบิดพลัง กับตัวต่อไปนั้นก็คือวันนี้วันนี้วันนี้จะเป็น โฮคาเงะรุ่นที่สองครับเซนจูโทบิรามะครับ อันนี้อันนี้ครับโทบิรามะครับ ร่างสัมภเวสีกับร่างปกตินะตอนหนุ่ม เราจะเล่นร่างตอนหนุ่มก่อนแล้วกันสัมภเวสีไว้ตอนสุดท้ายอ่ะคนจะได้ไปดูกันตอนสุดท้าย <laughs> กดติดตามด้วยล่ะทุกคนครับใครที่ยังไม่ได้กด กดซะเดี๋ยวนี้ <laughs> ไหน มีคาถาอะไรบ้าง อืม คาถากำแพงวารี ส่วนท่าไม้ตายคาถามังกรวารีข้างขย้ำ ผมจะใช้กระสุนวารีก่อนแล้วกันร่างนี้ กดไม่ติด อ่ะ แล้วก็ ยันระเบิดรวมประสานใช้ร่างนี้แล้วกัน อ่ะ มังกรวารีข้างขย้ำไว้ใช้ตอน ผมไม่รู้ว่า skill มันอันไหนมันโหดนะแต่เราจะไปลองใช้กันร่างนี้ นะ ปะ กดกดไม่ค่อยจะติด โย ซ้อมกับกาฮาระไปเลย เล่นสองร่าง เฮ้ย มานี่อย่าได้ชาร์จ ไปเองจะเน้นเน้นน้ำนะรู้สึก เฮ้ยซุบ ฮึบเน้นน้ำจะระเบิดพลังเหรอ นี่ อ่าเมื่อกี้เรากระโดดต่อได้นะผมว่าอันแน่ กาละ การะ ไม่ให้ไม่ให้ระเบิดพลังหรอก ไม่ให้ระเบิดพลังหรอก นี่ นี่ ผมไม่ให้การะระเบิดพลัง นี่แน่ปิดจบถ้าปิดจ็อบได้แล้วพี่ จับ เดี๋ยวก่อนจับ โอ้โหโดนจับกลับ ก่อนเราจะเล่นแบบดีๆเฮ้ยซึบ อะไรเฮ้ย เดี๋ยวก่อนคาถามังกรวาลีนะมังกรวาลีก็เป็นท่านี้ล้านติอะ นี่มังกรวาลี เฮ้ยซึบ นี่แน่ เฮ้ยซึบอันติเอาไปยันระเบิด ยันระเบิดรวมร่างประสาน จับ เดี๋ยวก่อนจับ ไม่โดนครับอือ ดูดิพอเราจะเล่นท่าก็จะเป็นอย่างเงี้ย ชาร์จชาร์จ กระเด็นไปดีกระเด็นไปดี ฮึซึบ หลบเอาไป ยันคาถายันรวม ประสานเป็นไงอ๋อเป็นอย่างนี้
二代目火影が意志をここに見せようぞ。
โอ้ครั้งนี้รุ่นที่สองจะแสดงเจตจำนงให้ได้เห็น ยันระเบิดรวมประสาน โอ้โห เขาเป็นโทเงะคนที่คนรุ่นที่สองที่สามารถ
これが二代目火影、
ใช้จักระตัวเอง
千住扉間の力だ。
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกน้ำออกมาหรือเสกน้ำดิคาถานินจาคาถานินจาเรียกน้ำออกมาได้เยอะได้แบบว่าเพียวๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ได้เยอะอ่ะ ผมจำได้มันเคยมีคนบอกโอ้ไม่น่าเชื่อเลยท่านรุ่นที่สองจะสามารถ ใช้คาถาน้ำ ออกมาได้เยอะขนาดนี้โดยที่ไม่มีน้ำ อยู่เลย เตะลงล่างเป้งไม่สำเร็จเตะขึ้นบน นี่แน่ มังกรวาลี บะ ชาร์จพลังเต็มที่แปลงร่าง
気を出してやろう。
ไหน คาถาน้ำจิ้ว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  กระสุนวาลีต่อเนื่องอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วมีท่าอะไรอีก เฮ้ยซึบ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะเทพอัศนี เทพอัศนีฟาดฟัน กระสุนน้ำฟิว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  นี่นะเตะต่อยดีกว่านี่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเออเออต่อเนื่องจริงๆอะไรจ๊ะ จับเอาโดนจับก่อน เออน้ำกับลาวาสู้กัน มังกรวาลีฟิวเห็นไหมมังกรวาลีมันก็แค่เนี้ย เออมามังกรวาลี เป้ง โจมตีดิครับ เป้งเป้งเป้ง เออเฮ้ยผมยังไม่ได้ใช้ท้ายพิเศษเลยดีกว่าเฮ้ยสุด เดี๋ยวก่อนนะถอยเออ คาถาท่าไม้ตาย ยันระเบิด รวมประสาน แปะ
二代目火影が意志をここに見せようぞ。
เอายัน เสกเสก เสกน้ำมาแล้วก็ยันไปแปะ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  คือถ้าคนอยู่ในนั้นจะไม่สามารถออกมาจากน้ำได้นะมันเหมือนท่าของไอ้ฉลามนะ
負けられぬ理由がある。
เหตุผลที่ยอมแพ้ไม่ได้อยู่
お前にもいずれわかろう。
อะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย กำลัง ชอบท่าไงแต่ไม่ค่อย ผมยังติดใจรุ่นที่สี่อยู่เลยยังสนุก ยังเล่นรุ่นที่สี่สนุกอยู่เลยอ่ะ
こうなれば
เอง ฮึซึบ กระเด็น มา ยันรวมร่างประสาน อุ๊ยมันใกล้มากเลยอ่ะ ฮึซึบ ไหนท่านี้อ่ะ โอ้โหโตขึ้น โตขึ้น กระถาน้ำ เมื่อกี้โตขึ้นเลยเอาใหม่ฮึซึบปืด ปืด ปืดเดี๋ยวก่อนเฮ้ยหลบเกือบไปแล้วกระถาวาลี มังกรวาลีระเบิดพลัง
本気を出してやろう。
ไหนโจมตีต่อเนื่อง ไหนมาดูกันก่อนท่าโจมตีของข้า ล่างนี้ท่าโจมตีเป็นอย่างนี้ ตื่นขึ้นมา โตขึ้น <laughs> กระสุนวาลี กระสุนวาลี สุดยอด เอาไป เทพอัศนี ฟาดฟัน เทพอัศนีฟาดฟัน แวบ มันเป็นคาถานี่ไงที่รุ่นที่สี่ใช้อ่ะ ที่รุ่นที่สองเคยบอกผมจำได้ แม่ไม่น่าเชื่อเอาคาถาของฉันมาดัดแปลงใช้ได้ขนาดนี้เออ เอาคาถาที่ฉันคิดค้น เดี๋ยวก่อนจะขอจับไม่ให้จับก็มังกรวาลีไป ถอยมา เนี่ยมันไม่ถึงอ่ะอยากอยากจะจับดูอยากจะจับดู อือหือโดนต่อ จะจับมันยังไงดีวะ อือ ประชิดอือจับนี่ไงจับได้แล้ว อ๋อมันเสกน้ำแล้วก็มังกรวาลีชาร์จ มังกร เว็บ ไม่มังกรแล้ว เอาไป ชาร์จ ถ้าไม้ตาย ฮึไม่ติด <laughs> ไม่ติดจับ ลาก่อน
どうやら己の際にうぬぼれていたようだ。
ดูท่าดูเอ่อดูเจ้าจะเชื่อมั่นเออไม่ทันจริงๆนะ เยี่ยมเยี่ยม ก็น้ำท่ามังกรวาลีก็มีแค่นี้ระเบิดพลังก็ แต่แต่แต่ถ้าสัมภเวสีคืนชีพไม่รู้จะมีเปลี่ยนอะไรไหมนะ นึกว่าจะมีเปลี่ยนแบบ รุ่นที่สี่อ่ะรุ่นที่สี่จะมีเปลี่ยนเฮ้ยซึบเฮ้ยพี่น้องสู้กันพี่น้องสู้กัน เออนี่แน่ น้ำกับไม้สู้กันครับกระถามังกรวาลี น้ำกับไม้สู้กันถอยหลัง เฮ้ยซึบเอาไปเข้ามา นี่แน่ ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ ทุยอดนี่ เอาไปน้ำกระสุนน้ำโอ้โหตกลงมา โหดมากรู้ได้ยังไงว่าคาด รู้ได้ไงครับโอ้ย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 โอ้โหแอนติเลย พลาดได้ไงเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เล่นท่านรุ่นที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะได้เห็นดีงานรุ่นที่หนึ่งคาถามังกรวาลี ชา เฮ้ย ฮึ ฮึตาม ตามบังอาจ นี่แน่ กิ้งกิ้ง มานี่ นี่ นี่ชนนี่มา กระเด็นไปดิ มาเฮ้ยซุป โอ๊ยโอ๊ย แปะไอ้นี่หายตัวหมด พลาดจริงๆเลยเราพลาด พลาด เอาไป ถ้าไม้ตาย ฮ่า ยันระเบิด นี่ไง เข้าไปโจมตีแล้วก็ปล่อยยันไว้แล้วก็กระโดดออกมาระเบิดโอ้โห ระเบิดในน้ำที่ดู ท่านี้แปลงร่างดีกว่า โอ้โหแปลงร่างไม่ได้แล้วใช้ไปละ มังกรวาลี พี่ซุปมานี่เตะต่อย นี่แหละ เฮ้ยแวบ ชาร์จพลัง ใครจะเสร็จก่อน ผมเสร็จก่อนครับ เรียบร้อย นี่แน่เทพอัศนีแวบเรียบร้อยสวยงาม
これが二代目火影
นี่คือพลังของเซนจูโทบิรามะผู้เป็นโทคาเงะรุ่นที่สอง
千住扉間の力だ。
เอาเรื่องกัน ไม่ชอบอันติเลยอันติมันใกล้อ่ะมันใกล้อ่ะไม่ถนัดระยะใกล้อ่ะ ถ้าเป็นวิชาลินจายิงจิ้ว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 โอ้โห
もういい。
ชนะขาด
終わりにする。
ย่า ว่าไง ฮะ ว่าไง ตีแน่ ตามด้วยมังกรวาลีเออโดน แวบ มานี่ยังไม่จบหรอกตีแน่เจ้าคาคาชิเอ้ยเท่าตาสเกะ คากาชิเฉย จิ้ว อันติเข้ามาดิจะกดอันติใส่ไม่เข้ามาแปลงร่างนะจ๊ะลาก่อน เจ้าจะโดนฆ่า เฮ้ย โอ้โห เอ้ยเอ้ย มานี่ นี่นี่ตามตามไม่ได้ ถ้าธรรมดาพอ ธรรมดาพอ กระสุนน้ำจิ้ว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 กระสุนน้ำต่อเนื่องจิ้ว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  หมด เทพอัศนีทั้งหน่อยเอาไป ยันระเบิด โอ้โหโดนเฉย ลาก่อน โอเครุ่นที่สองจะแสดงเจตจำนงให้ได้เห็นกันที่นี่ ยันระเบิดประสาน บุ้ม คือโจมตีไปด้วยแล้วปล่อยยันไปด้วย
負けられぬ理由がある。
ไม่มีเหตุผล
お前にもいずれわかろう。
ที่ยอมแพ้ไม่ได้อยู่อ๋อเขาบอกว่ามีเหตุผลที่ยอมแพ้ไม่ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นร่างสัมภเวสี ระเบิดพลังจะเป็นยังไง อิทาจิ ย่า อันนั้นแน่รู้ทันยันระเบิด ประสาน อ่ะรวมประสาน เปิดเลยเปิดประเด็น ผม ครึ่งหลอดไปดี ระหว่างนี้ก็ชาร์จพลัง เฮ้ยลูกไฟมาป้องกันไว้โอเค ว่าไงว่าไง ระเบิดพลัง จบแล้วอิทาจิ เอาไป กระสุนวาลี ย่อ ย่อ โจมตี ขัดขา ขัดขาอ้าวโดนเทพอัศนีกระสุนวาลีฟิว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  มานี่ เฮ้ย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 กระสุนวาลีจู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 อีกาเหรอจ๊ะเอาหมด
ここまで。
เวรกรรมเฮ้ยซุป นี่ เฮ้ยหยุด กระสุนไม่ใช่กระสุนเออกระสุนวาลีถูกแล้วกระเปียกระสุนด้วยเฮ้ย กระสุนวาลี ว่าไงเข้ามาอย่างนี้เฮ้อ ใช้คาถาไม่สำเร็จเฮ้อ ไม่สำเร็จ เฮ้ยถอยโอ้โหเกือบแล้ว จับผมจะจับไม่สำเร็จเลย เฮ้อเฮ้อหมุนไปหมุนมาเฮ้อเฮ้ยมันหมุนไปหมุนมาได้เรื่อยๆเลยเหรอ ขอเตะ เตะขาหน่อย นี่ นี่แน่โดด โดดให้ข้างงงโดดให้ข้างงงกระสุนวาลีเฮ้อป่าอยู่ได้ป่ามั่งดิ ป่ามั่งดิ นี่แน่นี่แน่ ขอขัดขาหน่อย เฮ้ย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  นี่แน่ปิดฉาก
どうやら己の才に
ดูถ้าเจ้าจะเชื่อมั่นในพลังของตัวเองมากไปนะอิทาจิ
うぬぼれていたようだ。
นะร่างนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วไปดูร่าง สัมภเวสีกันดีกว่า ร่างสัมภเวสี คืนชีพ เออนี่นี่นี่ เอาปะคราวนี้ก็เป็นกำแพงวารีกับมังกรวารีข้างขย้ำ กดกด A ไม่ติด สงสัยปุ่ม A จะพังนะ อะไรกันเนี่ย
俺の本
โบะ เฮ้ยซุปอัตชาดูออกนะ เอาไป คาถาน้ำกำแพงวารี คาถาน้ำกำแพงวารี เฮ้ยมันรู้สึกดีกว่า คาถาน้ำกำแพงวารีเฮ้ยเฮ้ยเอาไปท่าไม้ตาย คาถาน้ำมังกรวารี ข้างขย่ำ มันขย่ำยังไงวะอ๋อมันเป็นมังกรออกมาแล้วก็งำก็เลยเรียกว่าขย่ำเฮ้ยซุปถอย ชาร์จชาร์จชาร์จมาแล้ว
本気を出してやろう。
แค่นี้ กระสุนวาลี กระสุนวาลี แค่นี้ เหมือนเดิมเลย เทพอัศนีฆ่าไม่สำเร็จ เทพอัศนีไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ กระสุนวาลี
これが二代目火影、
<laughs> เฮ้ยเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนครับนี่คือพลังของยูเซนริมะ
千住扉間の力だ。
เหมือนเดิมครับโอ้เสียใจ นึกว่าจะเหมือนรุ่นสี่ เสียใจสุดๆ แต่รุ่นสองไม่ใส่ชุดโทคังเงะเหรอ หรือตายก่อน เสียใจสุดๆมานี่ ระยะประชิดเฮ้ยเฮ้ยระยะประชิดเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ยซับนี่แน่ เหมือนเดิมนะถ้าโจมตีนี่แน่กำแพงวารีสไลเดอร์อ๋อสไลเดอร์เหมือนเดิม เฮ้ยซับสไลเดอร์เหมือนเดิมครับ <laughs> กระโดดใส่บักบอยบกบัก นี่แน่ นี่แน่ ถ้าไม้ตายมังกรวารีข้างขย่ำไม่ไกลนะระยะกลางครับอันติ นี่แน่มังกรขย่ำนี่เอง ถึงเรียกว่าวารีข้าง กระสุนน้ำจิ้ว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  กระสุนน้ำจิ้ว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 เอาดีแลกกันมา เทพอัศนี พิฆาต ไหน เว็บ ไม่สำเร็จ เว็บ ไม่สำเร็จกระสุนน้ำไปจิ้ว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  อ้าวโดนเฉยโดนไปเม็ดหนึ่ง
これが二代目火影、
นี่คือพลังตุกังเกียรุ่นที่สอง
千住扉間の力だ。
เซนจูครับ นามสกุลน่ะ ชื่อจริงคือ โทบิรามะ ก็โหด แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่โหด <laughs> ก็โหดแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่โหด นะ จะแปลงร่างเหรอจ๊ะ แม่หนูน้อย แปลงร่างเหรอจ๊ะ ไปไหน ไม่ให้ชาร์จหรอก อันแน่ ไม่ให้ชาร์จหรอก เฮ้ยหลบปุ๊บ ตามต่อ เตะขึ้นบน เฮ้ยหลบอาจารย์โดนจนได้เอออยากจะจับทุ่มอ่ะ ไหน จับทุ่มนี้ ไม่ได้ มันเหมือนกันครับ skill ไม่มีอะไรเปลี่ยน กำแพงวารี อ้าว กำแพงวารีมัน มันไม่ไกลเหมือนมังกรวารีครับ ชาร์จพลัง เดี๋ยวก่อนแน่ เฮ้ยซึบแปลงร่างอยู่ เอาไป ulti ฮึ ฮึดใจได้จับแล้วไม่สำเร็จอีก ชาร์จ เรียบร้อยแม่หนูน้อย กระสุนน้ำวารี เฮ้ยซึบเออฮือโดนจนได้ กะว่าจะจับทุ่ม เฮ้ยซึบ กระสุนวารี กระสุนวารี เป็นไงล่ะ เฮ้ยซึบ เทพพิฆาต เทพเวหา เทพอัศนีเวหา เทพอัศนีเวหามันแค่นี้เหรอ แค่ทะลุ จับ ติดก่อน เออ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก อันติ ลาก่อน ลาก่อน อ้าว ไม่ได้เอ้ย เก่งจริงๆ จะปิดฉากด้วยอันติสักหน่อย โจมตีเออซิง นี่แหละจังหวะนี้ เพีย ถอย เฮ้ย โอ้โห เออเฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขออันติ ขออันติ นะ เข้ามา ขออันติหน่อย จ้า เรียบร้อย บอลวารีครับ ผมว่าไอ้ท่ายันในนั้นดูเท่กว่านะ
おかげだからこそ
เพราะเป็นโทคังเงะจึงต้องผ่านมันไปให้ได้
非常に徹しなければならんのだ。
ผมว่านะ
負けられぬ理由がある。お前にもいずれわかろう。
เจ้าเองก็น่าจะเข้าใจในสักวัน ผมว่านะ ท่ายันระเบิดในน้ำนั้นมันเท่กว่านะ เฮ้ย แต่ท่านี้มันเป็นท่าฟิกมาให้เลยนี่ มันก็ต้องดีกว่าดิ เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวเราลองใช้ skill ใส่รุ่นหนึ่งนี้มันน่ามีตอนจบอะ มันน่าจะมีอะไร เพิ่มเข้ามา เพีย เอาไป กำแพงวารี เอาไปอีก เรียบร้อย เข้ามาไม่ถึงตัวผมแล้วครับ เฮ้ยชบกำแพงวารี มันดีเว้ยกำแพงวารีเนี่ยท่าไม้ตาย โอ้สั้นสุดๆ เฮ้ยซุบ เฮ้ยซุบเออตกลงมาโดนท่าไม้ตาย
真数千
เซนจูพันก่อน
表情
บ้าบอที่สุด ผม หมัดลูฟี่ ตื่นขึ้นมา มานี่ บังอาจมากเลยท่านพี่ ท่านพี่ เออเข้าหัว เฮ้ยซับ นี่แน่กำแพงวาลีไป ชาร์จพลังชาร์จพลัง ชาร์จพลังเรียบร้อย
気を出してやろう。
มา เอาไป แวบ เฮ้ยจุ๊บ มันไว้มันไว้แวบไปใกล้ๆ กระสุนน้ำจิ้ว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  เฮ้ยซุบ เข้ามาระยะนี้ลาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวจะจะจะอันติลืมไปเลยจะดู cutscene
火の石は何人も消すことはできぬ。
ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถ เอ่อดับเจตจำนงเหรอ โอ้ มันต้อง ulti ปิดท้ายครับ ถึงจะได้เห็น cutscene แปลกใหม่ เดี๋ยวใช้กับซาสึเกะก็ได้ ระเบิดพลัง อันนั้นแน่เห็นหน้าเห็นหน้าเอาไปให้ ulti แต่เช้าเลย ulti แต่เช้าเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บภาษานิน คาถาน้ำมังกรวารีข้าง เข้ามาอีกทำไม ฮะกำแพงวาลี เอ้ยจะเข้ามา นี่แน่ นี่แน่ชาร์จ เอาอีกเหรออ่าระเบิดพลังไปเลยพ่อหนุ่มน้อย อัศนีพิฆาตฮึซึบกระสุนน้ำ จิ้ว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  เฮ้ย อัศนีฮวบเฉียดเออจิ้มสวนกันอีก กระสุนน้ำ จิ้ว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  เสียบชึบ ต่อเนื่องไม่ได้เหรอ นี่แน่ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมากระสุนน้ำ ฟิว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  หมด
ここまで。
ลาก่อนสาสึเกะ ผมว่ายันระเบิดเท่กว่า
おかげだからこそ
นี่เหมือนเดิมครับซีเหมือนเดิม
非常に徹しなければならんのだ。
โอ้เลยไม่ได้ใช้กับท่าน รุ่นที่หนึ่งเลยอืมงุดหงิด
負けられぬ理由がある。
ไม่เท่าไหร่ ไม่ผ่านครับ ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบท่านรุ่นที่สองเท่าไหร่ รู้สึกชอบท่านรุ่นสี่ครับ มันมันแพรวพราวเลยอะ skill มันมีให้ใช้เยอะแยะไปหมดอะ เดี๋ยวก็บิงเข้าไปหาตัว เดี๋ยวก็กระสุนกงจักรพลิกตัวหมุนท่าทาง โอ้โห สนุก เพีย เอาไป กำแพงวาลีอุ้ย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  เออขนาดป้องกันไว้ นี่ไง จับมือกันเหรอ จับมือกันเหรอ กำแพงวาลี เรียบร้อย ต่อไป เอาไปท่าไม้ตาย วาลีข้าง ที่จริงจะใช้ตอนจบแล้วไปใช้ตอนนี้ เฮ้ยโจโจ ท่าน้ำปังกรวาลีข้าง เข้ามาเลย เข้ามาใกล้ขนาดนี้ อุ้ยอุ้ย เออ <laughs> เมื่อกี้ ระเบิดพลัง
本気を出し
นี่แหละ โตขึ้น <laughs> เป็นไงล่ะ โตขึ้น ใครใครโตขึ้นได้ จับ นี่แน่สัตว์ถอยหลังกระสุนวาลี เดี๋ยวก่อน ขอกระสุนวาลีก่อน ไม่ เฮ้ย เกือบโดน ชิวชิวชิว เฮ้ยซุป เฮ้ยซุป เอาไป แฟบ เราแฟบใส่ทำไมมันไอ้นี่ใส่วะ นี่ โอ้โห ใช้เก่ง ใช้ท่าเก่ง
ここまでか。
เฮ้ยซุป อันติ เข้ามา พ่อหนุ่ม เอ้า ไม่โดนนะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเล่นมากก็จะตายเอานะ เล่นมากก็จะตายเอานะ กำแพงวาลี เอาไปมังกรวาลีข้าง ไม่ผ่านเว้ย นี่แน่เฮ้ย ไม่อ่อนตัวอันติมันแล้ว
これが二代目火影
<laughs> นี่คือพลังของเซนจูโทบิ
千住扉間の力だ。
โทบิรามะผู้เป็นทกเงรุ่นที่สอง เอาล่ะมันจบแล้วครับทุกคนครับ ผมไม่ค่อยชมมันเท่าไรเลยครับ <laughs> ผมไม่ค่อยฉันชอบท่านรุ่นที่สองเลยนะครับ skill มันไม่แพรวพราวไม่แปลกใหม่อะไรสำหรับผมเลย <laughs> แต่แปลกใหม่ตรงที่ไอ้ไอ้ที่ไอ้ยันระเบิดอะยันระเบิดในน้ำน่ะอันนั้นชอบอันนั้นอยู่ แต่มันใช้ยากอะมันต้องมาระยะใกล้ แต่ก็โอเคอยู่ เซนจูโทบิ รามะ เน้นระยะประชิด ไปดีกว่าครับ แต่จบแบบกระดูไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิป ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ